นี่บริเวณพื้นที่
รปภเรียบร้อย
โอเค ความปลอดภัย อันนี้ความสูง ความสูงของห้อง นี่ มีเซเว่น
เซเว่นหน้าปากซอยฝั่งนี้
มีอะไร เออ ถนนติดถนนเทพประสิทธิ์
ถนนเลย
ลงรถมาก็ติด ติดถนนเลย นี่ อันนี้ เหลือแต่ชั้นสี่กับชั้นสาม ชั้นหนึ่งถึงสี่เหลือ ชั้นอื่นหมดแล้ว ขายหมดแล้ว
ส่วนกลางมีที่จอดเยอะเยอะเยอะอยู่
เออ ที่จอดรถก็เยอะ แต่ว่าฝนตกมันออกไปข้างนอกไม่ได้ ออกไปถนนไม่ได้ มันก็สวยอยู่
สวย มี มีอะไรนะเนี่ย
นี่
ซักอบรีดมีอะไร
เออ แล้วของแถมก็สี่อย่าง หลังจากเซ็นสัญญาเหรอ มาตรวจห้องมานี่คอมเมนต์ห้องใหม่ เพราะวิศวะเขาจะมาดูอีกทีนึง นี่บริเวณมัน
นี่ทางขึ้นเขาขึ้นลิฟต์
อืม อันนี้ทาง ทางไปไอ้อะไรนะสระว่ายน้ำฟิตเนสข้างบน
ที่นี่
แต่ว่าเขายังไม่คนนอกเข้า นี่ อันนี้คือบริเวณพื้นที่ของมัน นี่ ได้อยู่ ได้อยู่ เดินออกมาจากออฟฟิศเมื่อกี้นี้ แล้วก็มาถึงเซเว่นตรงนี้ แล้วก็นี่คือบันไดขึ้น บันไดขึ้นไปฟิตเนส อันนี้คือออกไปก็เป็นถนนเทพศิลป์ละ อยู่ติดถนนเลย เปล่า
แต่ว่าตรงข้ามมิวเซียมโชว์พัทยา
อันนี้ก็เป็นฮอโชว์พัทยา
ก็อยู่ก็อยู่เต้นเลย
อยู่ตรงข้ามกันเลย อ่ะ แค่